อาการสภาพและสาเหตุของโรคข้อเสื่อมเป็นอย่างไร และมีวิธีการปรับปรุงอย่างไรนะตอบว่าการเสื่อมของข้อต่อเนี่ยมันเป็นกระบวนการทางธรรมชาติของร่างกายที่เกิดขึ้นกับส่วนต่างๆ เช่น หลัง คอ บ่าไหล่ ข้อเข่า นิ้วมือเป็นต้นนะฮะ สาเหตุหลักของอาการเสื่อมเนี่ยมันเกิดจากอายุที่มากขึ้น แล้วก็พบได้บ่อยในผู้ที่มีอายุมากกว่า 40 ปี นะครับ เมื่อมีอาการเสื่อมของข้อต่อ ผู้ป่วยจะรู้สึกปวดเมื่อยตั้งแต่บริเวณหลังลงมากระทั่งถึงฝ่าเท้า ปวดเมื่อยบ่าไหล่คอ เคลื่อนไหวลำบาก ข้อบวม ปวดและมีเสียงดัง และมักมีอาการปวดเรื้อรังที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ หากไม่ได้รับการรักษาที่เหมาะสมนะ ผู้ป่วยอาจจะมีความเสี่ยงต่อการหักของกระดูก ติดเชื้อในข้อทำให้การเคลื่อนไหวและเดินลำบาก ส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจและคุณภาพชีวิต เมื่อมีอาการปวดเมื่อยบริเวณใดบริเวณหนึ่งนานๆ ผู้ป่วยควรไปพบแพทย์ เพื่อตรวจและก็รับการรักษาที่ถูกต้องให้ทันท่วงที เพื่อป้องกันไม่ให้อาการรุนแรงขึ้น และเกิดสภาวะแทรกซ้อนอันตราย นอกจากนี้ ผมยังแนะนำให้ผู้ป่วยใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับข้อต่อ เช่น เม็ดฟูโบคา เพื่อช่วยให้อาการดีขึ้นเร็วขึ้น ประหยัดค่าใช้จ่าย เนื่องจากหลักการรักษาโรคข้อก็คือหาสาเหตุ แก้ไขที่ต้นเหตุ และเสริมสร้างอาหารที่ดีให้กับข้อต่อ เพื่อชะลอความเสื่อมสภาพ จากการศึกษาและให้คำปรึกษากับผู้ป่วย ผมพบว่าเม็ดฟูโบคา ได้รับการยอมรับที่ดีจากผู้ป่วย รู้สึกว่าอาการปวดลดลงอย่างเห็นได้ชัดภายใน 7-10 วัน และไม่มีผลข้างเคียงใดๆต่อร่างกาย เม็ดฟูโบคาใช้สูตรเฉพาะ จากสารสกัดฮาปาโกไซต์จากกรงเล็บปีศาจ ผสมผสานกับเทคโนโลยีเอนไซม์ชั้นสูงจากเยอรมนี ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาถึง 89 เท่า ด้วยความสามารถในการควบคุมการปวดได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ที่ทำลายกระดูกอ่อน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษา ผู้ป่วยสามารถใช้ร่วมกับสเปรย์โบคา เพื่อให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารเข้าสู่บริเวณที่เจ็บปวดได้รวดเร็วขึ้น และสารอาหารซึมผ่านผิวหนัง ช่วยบรรเทาอาการปวดได้ทันที การใช้ร่วมกันวันละ 2 เม็ด ช่วยเร่งกระบวนการลดอาการอักเสบ ลดอาการปวด และนำสารที่จำเป็นไปยังตำแหน่งที่บาดเจ็บได้อย่างตรงจุด คอมโบนี้ช่วยแก้ไขสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคข้อต่อได้อย่างตรงจุด ช่วยประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ป่วย นำมาซึ่งความสะดวกสบาย ผู้ป่วยส่วนใหญ่ของผม พอใจและให้การตอบรับเกี่ยวกับประสิทธิภาพของเม็ดฟูโบคา เมื่อใช้ร่วมกับสเปรย์ บรรเทาอาการปวด ทำให้สามารถเดินและเคลื่อนไหวได้อย่างง่ายดายสบายยิ่งขึ้น ผลิตภัณฑ์ยังมีการเติมสารเอนไซม์โบรเมเลนที่สกัดจากสับปะรดป่า วิตามิน D3 และวิตามิน K ซึ่งมีส่วนช่วยในการกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนใหม่ ซ่อมแซมส่วนที่เสียหาย ลดอาการปวด ต้านอาการอักเสบ และให้แร่ธาตุที่จำเป็นเพื่อช่วยป้องกันการเสื่อมสภาพของกระดูกและหมอนรองกระดูกโป่งนูน เพราะฉะนั้นใครที่กำลังประสบปัญหากับอาการข้อต่อเสื่อม เช่น ปวดเมื่อย ปวดต้นคอ ปวดไหล่ ปวดเข่า ควรรีบใช้โบคา 2 เม็ดต่อวันโดยเร็วที่สุดครับ เพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดและอักเสบ ป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่ร้ายแรงจากโรคข้อเสื่อม และช่วยบำรุงข้อต่อให้แข็งแรง